เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกคลิปดีกว่า เพราะว่ามันกำลังออกดอกดกๆฟูๆเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกคลิปนะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ที่แบบว่ากอแบบว่า บิ๊กๆแบบคนโอบอะค่ะ แล้วดอกเขาก็จะแบบว่าออกดอกทั้งปี แล้วก็ ดอกระยิบระยับกลิ่นหอมอ่อนๆนะ พูดแล้วก็เหนื่อยเป็นอะไร งง พูดเองแล้วก็เหนื่อยเองหรือว่าหิวข้าวไม่รู้เพราะว่าเพิ่งตื่น โอเคกับกล้องแป๊บหนึ่งดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เราก็มาเจอกันกับตัวนี้นะจ๊ะ ให้ดูต้นเขาดีกว่า ดูก็ไซส์กระถางสิคือไซส์ใหญ่นะจ๊ะ ไซส์11 นิ้วเลยแม่ มันใหญ่มาก ลำต้นเขาก็จะเป็น ผอมๆเรียวๆใบเขาก็จะยาวๆดูแต่ละกอคือแบบบิ๊กเบิ้มอ่ะ ตัวนี้มีชื่อเรียกว่า <coughs> เอาชื่อที่แบบว่าท่านเรียกถนัดปากเนาะส่วนว่าชื่อเต็มๆมันยาว อิพิราทร ชื่อเหมือนฟังดูไทยๆนะแต่ว่าเป็นไม้เมืองนอก นี่ เป็นลูกผสมของคูโรทอนไบโคนูตัมเข้ากับ อีพิเดนดัมแซมฟอร์ด ดูดอกเขาน่ารักเขาจะดอกเขาก็จะเป็น กลีบสีขาวอมชมพู แล้วแต่ภูมิอากาศแล้วแต่สภาพอากาศบางทีก็ออกเป็นชมพูเลยนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นกลีบสีขาวแล้วก็จะมีจุดกระสีชมพูแล้วเลื่อเลื่อ นี่ดูกัน น้องน่ารักมาก อย่างเกาะอย่างดอกนี้ก็จะมีสีชมพูเยอะหน่อย น้องเป็นกล้วยไม้ที่ เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายออกดอกเก่ง ออกดอกเก่งแล้วเวลาออกดอกแล้วแบบว่าเนี่ยดูดิเป็นช่อๆ กี่ช่อนับสิอ่ะ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาลมปิวแล้วมันไม่โฟกัสแม่อ๋อดูดิดูดิดูลมโกรกเขาสิ พลิ้วไหวนักสายน้ำ <laughs> น่ารักดอกเขาน่ารัก เขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะจ๊ะ ลองหมุนสิ ช่อนี้ น่ารัก กลิ่นเขาก็จะหอมอ่อนๆ เนี่ยถ้าลูกค้ารับไปนะเราสามารถไปแยกปลูกได้เลยนะเพราะว่า กอมันเยอะกอมันใหญ่ดูสิหนึ่งกอแยกได้3-4กอเลยนะนี่ดูดิ อย่างกระถางเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าเลยอยู่ กอแน่นๆทั้งนั้นเลย ชุดนี้จะอยู่ที่กระถางละ250 บาทนะจ๊ะลูกค้ารับไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าน้องออกดอกเก่ง เลี้ยงง่าย ดอกมีกลิ่นหอม แล้วกอมันแน่นเอาไปผ่าปลูกได้เลยนะ กล้องก็จะไม่ค่อยโฟกัสสักเท่าไหร่นะหน้าตก <laughs> เนี่ย ถ้าใครสนใจก็